สวัสดีครับทุกๆคน วันนี้ ผมจะมาแนะนำการดูปันผลเฉลี่ยของ สหกรณ์ออมทรัพย์ครูพะเยา พอเรามาหน้าจอโทรศัพท์ของเรา เราก็เลื่อน เลื่อนไป เลื่อนไปหา ของแอปสหกรณ์ครับ เจอแล้วครับตรงนี้นี่ เห็นไหมครับ นี่คือคือแอปของสหกรณ์ นะครับ แล้วก็กดเข้าไปเลย กดเข้าไปในแอปสหกรณ์ พอมาถึงหน้านี้ อพอมาถึงหน้านี้ ก็ขอให้ทุกท่าน เราก็มากดตรงนี้ นะครับ เข้าใช้งาน กดเข้าไปเลย หลังจากนั้น เราก็จะใส่รหัส รหัสผ่าน ใส่รหัสผ่านตรงนี้ ครับ เราใส่รหัสผ่านตรงนี้นะ พอใส่รหัสผ่านปุ๊บ นะครับ ใส่รหัสผ่านเรียบร้อยแล้ว เราก็มากดตรงนี้ กดตรงนี้ครับนี่ กดตรงนี้ครับ เฉลี่ยคืน กดเข้าไปเลย นะครับแล้วก็จะมาปรากฏหน้านี้ นี่มาปรากฏหน้านี้ นะครับปันผลเฉลี่ยคืนตรงนี้ ครับนี่ นี้ ถ้าหากว่า คลิปนี้ มีประโยชน์ ก็ ยังไง กดติดตามหรือ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ ให้ผมด้วย วันหลัง ผมจะทำคลิปใหม่ ที่เป็นประโยชน์กับ ผู้บริหารและคณะครู ทุกๆท่าน ต่อไป ขอบคุณทุกๆคนครับ หลังจากนี้ หลังจากนี้ เราก็มากดตรงนี้ นะครับ คือเราจะออก ออก ออกไปหน้าเดิม กดไอ เขาเรียกว่าเครื่องหมายน้อยกว่า กดตรงมุมเนี่ย กดมุมปุ๊บ ก็จะมาตรงนี้ใช่ไหม มาตรงนี้ปุ๊บ เราก็มากดตรงนี้ อ่า มากดตรงนี้ครับ นี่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 กดจะออกจากระบบนี่ มุมอะ มุมที่มีเครื่องหมายวงกลมแล้วขีดลงนั่นนะ นะครับ กดปุ๊บ อืม แล้วก็ระบบก็จะถาม ระบบก็จะถามว่า จะออกจากระบบไหม เราก็มากดยืนยันตรงนี้ครับ อ่า อ่า ออกจากระบบเรียบร้อยแล้ว สำเร็จ สำเร็จแล้ว นะครับ ออกจากระบบเรียบร้อยแล้ว